สวัสดีค่ะทุกคน วันนี้มานานะคะ มาดูนานะคะ นี่น้ำยังไหลอยู่นะคะ นาเป็นนาโคกนะคะ หรือนาดอนนะคะ น้ำก็ไม่ได้ท่วมถึงอะไรก็ปล่อยน้ำไปได้นะคะ น้ำก็จะท่วมแค่คันนานะคะ แล้วก็ปล่อยน้ำไป น้ำก็จะไปลงที่ห้วยนู่นนะคะ โอ้ย ข้าวงามค่ะ ปีนี้ข้าวงาม เพราะว่าพายุหลายลูกเลย แล้วก็โชคดีที่เราหว่านทันนะคะ ถ้าหว่านไม่ทันก็ไม่มีข้าวแล้วค่ะ เพราะว่าฝนตกตลอดตั้งแต่เมษาเลยนะคะ กลัวที่จะล้มด้วยซ้ำนะคะ ข้าวงามมากเลย นี่นะจ้า อึ๊บ ด้านนี้จะเป็นข้าวเหนียวจ้า นี่ โอ้ ข้าวงาม ข้าวงาม แต่งามทุกคนจ้า เพราะว่านะ เมื่อมีน้ำนะคะ ข้าวเขาก็จะเจริญเติบโตงามนะคะ หญ้าก็จะไม่ค่อยขึ้นนะคะ เขาก็ได้รับอาหารเต็มที่นะคะ ไม่ใช่เฉพาะนาเรานะคะ นาคนอื่นก็งาม งามหมดเลย ปีนี้นะคะ ข้าวงามหมดเลย นี่ ปีนี้ข้าวงามจ้า นาโคกเด้อค่ะ นาโคก มีท่วมแน่ อันใดที่อยู่ติดทางนั่น ไหลบ่ทัน นาโคกจั่งใดก็บ่ท่วมค่ะ มันไหลไปทางอื่น ย่านแต่เขาจิล่มนั่นล่ะ งามหลาย อันนี้ข้าวเหนียวจ้า อันนี้ท่งนี่ นี่ข้าวเหนียวทั้งพุ่น อันนี้ข้าวเจ้าเด้อ นี่ ข้าวเหนียวเฮ็ดแค่ประมาณ 2 ไร่ อู้นพุ่น เบิ่งเด้อพี่น้องเอ้ย ปีนี้พายุหลายลูก ข้าวงามหลาย เบิ่ง หลายพุ่น น้ำไหลโซๆ น้ำยังหลายอยู่ โอ้ ข้าวงามหลายพี่น้อง ข้าวงาม ข้าวงาม งามคักงามแน่ เราไปเบิ่งโตงเด้อพี่น้องเด้อ อันนี้เขาเอิ้นโตงค่ะ มายกโตง ได้ข่าวว่าเต็มโตง คราวนั้นบ่ได้มาค่ะ แม่ตามายกอันนี้ มื้อนี้มายกเอง มาเบิ่งสิได้ส่ำใด โอ้ บ่ได้ซ้ำ บ่มี เบิดแล้วนั่น ได้ปลาเข็งอยู่น้อยๆ เอาอยู่บ่ อ๋อ เททิ้งพะนะ เอาเบิ่ง
มาจีกโตงกันเลย
ว่ามัน <laughs> ว่าปากมันน้อยว่าติ เพราะว่าดอยว่าฉีกโตกัน ได้หลายเทบ่ได้พะนะว่าอีกละ โอ้
ของกันที่หา
กันก็ซื้อมาเฮ็ดแล้วก็แจกคน อันนั้นปลาค่อตายแต่นั่น มัน
เสียให้หินมันตาย
ให้นกซะ เป็นอาหารนกไป บ่ได้ดอกค่ะ อันนี้นาติดบ้านเด้อจ้า ท่วมจ้า ท่วมก็ระบายออกไปได้ซ่าๆ จ้า เพราะว่าอยู่ติดกับฮั้วบ้านเลย กำแพงบ้านเลยจ้ะ นี่ปล่อยลงไปทุ่งนาทางพู้น ท้ายหมู่บ้านจ้ะ นานี่ก็เฮ็ดยากหลาย หว่านสองเทื่อจ้ะนี่ เพราะว่าฝนตกมาแน่ ข้าวปลูกบ่ดีแน่ ก็เลยได้หว่านสองเทื่อ ก็ท่วมคือกัน ย้านแต่ว่าจิล่มพุ้นล่ะค่ะนี่ งามอยู่ นานี่อยู่อำเภอห้วยแถลงนะคะ จังหวัดนครราชสีมานะคะ จ้า นาพวกเจ้าอยู่ทางใด เป็นจั่งใดแน่ คอมเมนต์มาให้แน่เด้อจ้า เป็นจั่งใดจะได้ฮู้ว่าทางบ้านเป็นจั่งใดนะคะ นี่ก็คือนาอยู่ห้วยแถลง เป็นจั่งซี้นะคะ นาทางอุบลเป็นจั่งใดน้อ ท่วมบ่ นาทางศรีเกษเป็นจั่งใด นาทางภาคกลางเด้ ได้เกี่ยวหรือยัง เป็นจั่งใด คอมเมนต์ให้ฟังแหน่เด้อจ้ะ อันนี้ย่างตามทางนี่ แล้วรถเข้ามันบ่ได้ มันเหนียว ทางนี้เฮาก็เฮ็ดไว้เป็นทางเข้านาเฮา นี่ค่ะ นี่ จั่งใดกะคอมเมนต์มาแหน่เด้อจ้า จะได้ไปเบิ่งนาผู้ใดงามๆ ปีนี้ขอข้าวราคาดีๆ เนาะจ้า เอาจักข้าวสด เอาจัก 15 บาทเนาะจ้าเนาะ โอเค ส่ำนี้ละจ้า จ้า สวัสดีจ้า